นี่เขาจะดูเรื่องนี้ เห็นไหมเนี่ย อี พี หนึ่งเนี่ยมันดูไปทันเท่าไหร่ intro จบปุ๊บ Android ดูการ์ตูนเนี่ยเขาก็ดูเรื่องนี้ Love to Hate You Love ก็รักจนเกลียดอะรักก็ไปจนเกลียด ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเพิ่งดู กดเข้ามาดูเพราะว่ามันขึ้นอันดับหนึ่งใน Netflix เฉยๆ มันก็ one night stand กับคนอื่นเขาไปทั่วแล้วมันก็เจอกับแฟนมัน แล้วแฟนมันก็พาผู้หญิงมา แฟนมันก็เรียกที่รัก ไอ้ผู้หญิงก็แบบอ้าวแฟนอยู่แล้วก็ไม่บอกเอ้าไอ้ผู้หญิงไอ้คนก็ไปละแฟนที่เป็นผู้หญิงอ่ะมันก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะมันก็บอกผู้ชายว่าแล้วก็ไม่ต้องเกลียดฉันด้วยแล้วแฟนที่เป็นผู้ชายมันก็บอกว่านี่คุณผมยังไม่ได้เลยนะ คุณออกมาจากห้องเสือว่าคุณได้แล้วผมยังไม่ทันเข้าไปในห้องเลยอย่างเงี้ย เขาเป็นคู่รักแบบอะไรวะเอี่ยงวะอย่างเงี้ยแต่ว่านางเอกอะเป็นทนายนะเนี่ย นางเอกหน้าตาแบบเนี้ยตอนแรกอะเขาคิดว่าว่ามันซีรีส์ญี่ปุ่นเหรอว่าหน้าตาแบบพระเอกนางเอกมันเป็นทางนั้นแล้วก็เรื่องอะไรว่าอ๋อ Law Cafe ก็แบบดูไม่จบสักทีอะเป็นขี้เกียจดูเป็นอยากจะเท แต่ก็เก็บไว้เวลาแบบไม่มีอะไรจะดูจริงๆก็ก็ไปดูรำคาญพระเอกกับนางเอกอะพระเอกกับนางเอกมันก็ชอบกันแล้วมันก็เป็นเพื่อนกันมาแบบเป็นสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีคดีเกี่ยวกับพ่อนางเอกเหมือนพ่อพระเอกมันก็ไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ย แต่นางเอกมันไม่รู้แล้วพระเอกมันก็แบบรู้สึกผิดฉันจะรักผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เพราะว่าพ่อฉันอะเป็นคนที่แบบว่านั่นแหละมันปัญญาอ่อนตรงนี้ <laughs> ขัดใจพอกำลังจะบอกอ่ะนางเอกรู้ก่อนอ้าวงอนอ่ะแบบ เฮ้ย เรื่องอื่นเนี่ยดีตลอดเลยนะแบบว่าเกี่ยวกับการว่าความไขคดีอะไรอย่างเงี้ยเออดีแต่ความสัมพันธ์กับพระเอกกับนางเอกอะพอมาถึงเรื่องนี้ทีไร เขาแบบว่าปิดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนานๆทีมาดูอีกทีสรุปว่าไม่ค่อยสนุกดูไปเก้าตอนแล้วเนี่ยเขาไม่ชอบดูซีรีส์ที่สุดไปแล้วมันรู้สึกว่าเขาเบื่อแล้วเขาก็จะแบบเทๆเลยอะแล้วก็ดูเรื่อง The Heaven Idol เออเออเรื่องนั้นแหละที่มันเป็นมหาปุโรหิต <laughs> มันสลับร่างกับไอดอลแล้วเพิ่งมาสองตอนมันก็พูดประมาณว่าเหมือนมันประมาณเทวดาตกสวรรค์นะกำลังสู้กับ มารร้ายอยู่ดีๆเอ้าสรุปสลับร่างมาอยู่เป็นโลกมนุษย์ มาเป็นไอดอลเฉยเลย แล้วทีเนี้ยมันก็ มันเป็นคลิปไวรัลแบบมันเป็นวงไอดอลที่ตกกระป๋องอ่ะ คือไม่มีมันไม่ดัง แล้วมา comeback ในรอบกี่ปีไม่รู้มาแหละมันก็ขึ้นโชว์ในงาน ในรายการสดรายการโทรรายการ music อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันเป็นรายการสดไอ้พระเอกมันก็เต้นไม่เป็นมันไม่เคยเต้น แล้วเพื่อนเพื่อนในวงก็บอกว่าเต้นสิเต้นสิแล้วไอ้ผู้จัดการบอกว่าให้หาเก้าอี้แล้วก็นั่งเฉยๆแล้วมันไม่มีเก้าอี้มันก็หาเก้าอี้แล้วมันก็ทำตัวไม่ถูกมันก็ยืนบื้อๆอยู่อะพอจบใช่ไหมมันก็เอามือออกมาแล้วก็บอกว่าข้าเต้นไม่เป็นแล้วมันก็ดังมากเลยท่อนเนี้ยแบบทุกคนก็ตัดคลิปไปเลยว่าข้าเต้นไม่เป็นข้าเต้นดังท่อนท่อนสุดท้ายที่บอกว่าข้าเต้นไม่เป็นนั่นแหละ <laughs> แล้วแล้วมันก็ดังขึ้นมาเพราะว่าคำค้นหาชื่อพระเอกอะมันเป็นอันดับหนึ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยคนถามว่าอูยอนอูมันชื่ออูยอนอูนั่นแหละคนเขาก็แบบเป็นไอดอลจะเต้นไม่เป็นได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีรายการทีวีไป รายการนู่นรายการนี้ติดต่อมาอะไรเงี้ยเจ้าของบริษัทเจ้าของค่ายอ่ะมันก็ปั่นกระแสใหญ่เลย
อือฮึ
แล้วมันจะมีพลังใช่ไหมที่สื่อสารกับโลกไอ้โลกที่มันจากมาได้พลังมันหมดเหมือนพลังบุญมันหมดพอมันกินช็อกโกแลตกินขนมอะไรเงี้ยพลังบุญมันจะกลับมา อะไรอย่างนี้มันอ่ะก็ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้กินขนมมันเขาให้มันไปถ่ายแบบใช่ไหมคนในวงอ่ะมันก็แบบว่าเก๊ๆกังๆทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยโพสท่าไม่ได้เขาก็ไล่มันไปพอถึงคิวมาไปถ่ายอ่ะมันก็ถามว่าถ้าทำถ้าทำตามที่บอกอ่ะข้าสามารถกินเครื่องบรรณาการมันเรียกว่าเครื่องบรรณาการ ได้ใช่ไหมบอกเออถ่ายเสร็จแล้วกินให้หมดเลยอยากกินอะไรก็กินให้หมดเลย นั่นแหละมันก็เลยอยากได้พลังใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าถ่ายว่าโอ้โห ถ่ายดีมากแล้วเพื่อนในวงอ่ะก็กลับเข้ามาเจอแล้วก็บอกว่า อู้เป็นแปลกๆทำดีก็ทำได้ทำไมอยู่ในเวทีไม่เต้นอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วพอมันมีพลังใช่ไหมสื่อสารกับ ไอไอดอลที่มันสลับร่างกันอะ โคตรพีคเลยมันบอกว่าเราต้องมาเราเหมือนเราสลับร่างกันอยู่นะเราต้องกลับไปที่ของเรานะอะไรเงี้ยแล้วไอดอลมันตอบกลับมาว่า ไม่เอาอะเป็นปุโรหิตก็ดีนะ <laughs> ก็เป็นปุโรหิตก็ได้นะก็ทำได้นะเออก็ดีอยู่นะแล้วมันก็ทำสัญญากันว่า ถ้ามันจะยอมสลับร่างก็ต่อเมื่อ ไอ้ปุโรหิตเนี่ยมันทำให้วงของมันอะ เพลงติดชาร์ตมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะยอมสลับร่างกันก็จบแค่นั้นก่อน เดี๋ยววันพฤหัสมาไหมดูสองตอนเพราะมันมาแค่สองตอน แล้วนางเอกอ่ะมันเป็นติ่งพระเอกนางเอกหน้าเหมือน คิมแทรีมาก นางเอกหน้าเหมือนเรื่องนางเอก Twenty Five Twenty One คนละคนแต่คล้ายกันมากแต่น่ารักมากนางเอกอะมัน เป็นผู้จัดการวงไอดอล แล้ววงนั้นนะมันมีคนแบบว่าฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยลาออกมาเหมือนมันรู้สึกว่าตัวเองอ่ะดูแลไม่ดีตัวเองทำให้เขาเป็นอย่างนั้นมันก็จะมันก็เครียดมากจนมันจะฆ่าตัวตายแล้วพระเอกอ่ะมันเป็นไอดอลแบบว่ากำลังเป็นวงใหม่ๆใช่ไหมมันก็มาเดินสายโปรโมทแล้วมันก็มาเจอนางเอกแล้วมันก็เห็นว่านางเอกอะมันซื้อถ่านซื้อเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะพระเอกมันรู้ว่านางเอกมันจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมันก็เลยเซ็นการ์ดให้ไว้เซ็นให้ใหญ่เลยนางเอกก็ไม่ได้ขอเลยนะมันก็เซ็นให้ใหญ่เลยเขียนให้กำลังใจแล้วก็แลกกับมันก็หยิบถุงอันนั้นมาเลยอะสรุปนางเอกก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายแล้วนางเอกอะมันก็เลยเป็นติ่งพระเอกตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้นางเอกมันเห็นว่าพระเอกมันป่วยหรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรไปมันก็เลยไปสมัครเป็นผู้จัดการวงพระเอกจะตลกเรื่องนี้น่าจะตลกช็อต feel ไม่ไหวเราต้องสลับร่างกันนะไม่อะก็เป็นโปรโลยก็ดีนะแล้วก็ดูเรื่อง Taxi Driver พระเอกโคตรเท่เท่กว่าเดิมดูหุ่นพระเอกเขาต้องออกกำลังกายขนาดไหนถึงได้กล้ามขนาดนี้แต่ไม่เหมือนไม่เหมือนคนพระเอกคนนี้เลยเหมือนคนนั้นอะคิมซูฮยอนมากกว่าทรงผมเนี่ยเหมือนคิมซูฮยอนรู้จักคิมซูฮยอนไหม
อ่าฮะไอ้ที่เล่นเป็นอ่าสายลับเกาหลีเหนือเหรอ
ใช่ใช่โอ้ my god นี่คนหรือต้นไม้คะเนี่ยแต่ถ้ามาแบบนี้ก็คือกลัวนะไม่ใช่ว่าชอบนะกลัวเยอะเกินไปก็คือมันทุกคนมันแยกย้ายนะไอผู้หญิงที่มันเก่งไอทีก็ไปเป็นตำรวจนี่เราเคยความใฝ่ฝันว่าอยากสอบข้าราชการอะไรเงี้ยเขาก็เป็นไปเป็นตำรวจใช่ไหมแล้วก็ประธานก็ยังอยู่อู่รถอยู่ <laughs> ไม่ใช่อู่รถอู่แท็กซี่แต่ว่าไม่ติดต่อใครยกเว้นพระเอกคนเดียวยอมให้พระเอกมาหาคนเดียวแต่คนอื่นอะเวลามาหาเขาก็จะด่าด่าแบบเหมือนไม่อยากให้มาหาไอ้สองคนนั้นที่ซ่อมรถอะเออคนหนึ่งก็แบบว่าไปผลิตชิ้นส่วนไปไปเป็นนักวิทยาศาสตร์คล้ายๆกับแบบอยู่นาซาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอีกคนหนึ่งเป็นผู้จัดการที่โรงงานอะไรสักอย่างก็ทุกคนก็คือมีชีวิตที่ดีแหละแต่เขาไม่เล่าถึงพระเอกแล้วมันก็มีเรื่องคดีมานั่นเองแล้วมันก็ทำกันสองคนพระเอกกับพ่อพ่อเจ้าของอู่แท็กซี่น่ะเขาก็แอบทำกันสองคนลับๆไม่ต้องบอกคนอื่นหรอกให้คนอื่นเขามีเป็นมีชีวิตที่ดีเราทำกันสองคนแต่คนอื่นก็คือ มันรู้แล้วพีคว่ามันไอไอผู้หญิงอะมันฉลาดใช่ปะล่ะเหมือนเขากำลังจะทำอะไรลับหลังพวกเราอยู่กันสองคนเลยเขาไม่ให้พวกเรารู้แหมก็ไปสืบมายังไงล่ะเอาแล้วก็เลยโทรไปหาประธานประธานมันก็กำลังงมกับคอมอยู่มันทำไม่เป็นแล้วมันก็บอกว่าให้กดปุ่มสีขาวก่อนมันก็เดินไปกดกดแล้วไม่เห็นจะขึ้นอะไรเลย <laughs> แล้วไปนั่งทำอะไรหน้าตรงโต๊ะฉันคะเธอโป๊ะแตกเลยทีนี้ โป๊ะเลย ว่าทำอะไรกันอยู่โป๊ะไม่ไหว ตลกอะตอนแรกอะพระเอกมันจะต้องไปเวียดนาม แล้วมันไม่มีใครอะมันก็ทำอยู่สองคนอะแล้ว ประธานก็บอกว่ามันอันตรายนะกลับมาปรึกษากันก่อนไหมกลับมาวางแผนกันก่อนไหมโอเคเดี๋ยวรีบกลับไปรีบกลับไปของมันก็คือยื่นพาสปอร์ตเข้าตมเข้าไปเลย <laughs> หมายถึงว่ารีบกลับไปของประธานคือกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งออกนอกประเทศแต่รีบกลับไปของพระเอกก็คือ
อ่าฮะ ไป
ไปแล้วค่อยกลับมา แล้วก็มีเจอะเจอิมอะก็อยู่อย่างนั้นตลกมาก เจเขาแบบว่าเออเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย เขาไปตามเหมือนไปเจอพระเอกเว้ยพระเอกมันเจอก่อนแล้วมันก็ทำเป็นแบบว่าไปแต่งชุดหล่อๆโชว์แหวนโชว์แหวนอะไรโชว์ชุด แล้วก็ทำเป็นเดินเดินไปเฉียดๆแต่แบบทำเป็นมองไม่เห็นเจ๊อะไรอย่างเงี้ย เจ๊ก็อุ้ยผู้ชายที่ฉันตามหาแต่ว่าตามหาแบบแค้นๆนะ แต่ก็ยังรักอยู่ <laughs> feel แบบว่า แล้วมันก็แกล้งทำเป็นไปเขียน เขียนที่อยู่ให้ส่งเหล้ามาเจ๊ก็ไปยกพวกไปเลย ยกพวกไปแล้วทีเนี้ยมันก็ไปบอกลูกน้องว่าลูกน้องมาถามว่านี่เรากำลังตามหาใครอยู่เหรอคะ ไอเวนที่หน้าหล่อๆนะ <laughs> ตามหาไอเวนที่หน้าตาหล่อๆหล่อที่สุดเลย รักรักก็รักเกลียดก็เกลียด เกลียดไม่ลงเจอิมก็คือน่ารักอ๋อแล้วก็เรื่องนี้ Crash Course in Romance กำลังสนุกมันเป็นเรื่องพระเอกอะเป็นติวเตอร์ติวเตอร์คณิตศาสตร์เบอร์หนึ่งพระเอกที่เล่น Hospital Playlist เป็นหมอเป็นหมอที่ชอบน้องเพื่อนอะ <laughs> ที่คบกับน้องเพื่อน <laughs> นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็นางเอกอะเป็นแม่บ้านนางเอกอะมันไม่ได้มีลูกหรอกแต่ว่ามันเลี้ยงหลานเป็นลูกเพราะพี่มันอะเอาลูกมาทิ้งไว้ก็หนีเนี่ยลูก มันก็เลยก็เลยต้องเลี้ยงทั้ง หลานเป็นเหมือนลูกแล้วก็มีน้องชายที่เป็นออทิสติกต้องดูแลแล้วก็เปิดร้านเครื่องเคียงตอนแรกนางเอกมันเป็นเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วพอเหมือนมันต้องเลี้ยงหลานไปด้วยใช่ไหมแล้วแล้วหลานมันป่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องขอโค้ชไปแล้วโค้ชก็บอกว่าเลือกเอาระหว่างหลานกับนักกีฬาทีมชาติ ก็วิ่งออกไป วิ่งออกไปหาหลานก็มันไม่เหลือใครเลยอะแม่มันก็ตายวันที่อืมพี่มันเอาหลานมาทิ้งให้นั่นแหละเศร้านะพระเอกอะมันเป็นครูเบอร์หนึ่งนี่เป็นติวเตอร์เบอร์หนึ่งของกวดวิชาชื่อดังแห่งหนึ่งติวเตอร์คณิตศาสตร์ แล้วมีปัญหาเรื่องการกินกินอะไรไม่ลงกินอะไรก็อ้วกกินอะไรก็อ้วกออกมาจนแบบ เขาต้องเขาต้องอดอาหารจนผอมแน่เลยแบบเพราะว่าในเรื่องเขาผอมมากเป็นครูที่รวยมาก แต่ชีวิตก็คือ <laughs> ไม่ดีเลย ใช้ชีวิตไม่ดีเลยแล้วเขาอ่ะ ก็กินอาหาร ร้านนางเอกได้แค่คนเดียวอืม แล้วทีนี้มันเจอกันตอนแรกอ่ะน้องชายพระเอกอ่ะเออน้องชายนางเอกอ่ะมันไปถ่ายรูปเสือที่อยู่ข้างหลังเสื้อแจ็คเก็ตพระเอกแล้วทีเนี้ยพระเอกมันคิดว่าตัวเองก็คือดังไง แล้วพระเอกอะคิดว่าน้องนางเอกอะถ่ายรูปไว้แบล็กเมล์มัน ตอนนั้นเจอกันที่โรงพยาบาล แล้วมันก็แบบขโมยโทรศัพท์แล้วก็วิ่งหนีแล้วนางเอกก็วิ่งตามวิ่งไปจนไปเข้าห้องน้ำชายอะไรอย่างเงี้ยมันก็หารูปอ้าวถ่ายรูปเสือบนเสื้อแจ็คเก็ตเงี้ยแล้วมันก็ไม่ไม่ถูกกันแต่ตอนแรกแล้วมันก็รู้สึกผิดใช่ไหม มันก็เลยส่งโทรศัพท์รุ่นใหม่ <laughs> เพราะว่ารุ่นเครื่องนั้นมันพังแล้ว รุ่นใหม่ล่าสุดมาให้แต่นางเอกก็ไม่รับหรอกเออแล้วแล้วแล้วทีนี้เหมือนลูกนางเอกอ่ะมันมันเรียนเก่งมากเรียนเก่งแบบเรียนด้วยตัวเองอ่ะ ไม่เคยติวไม่เคยอะไรแต่ว่าคณิตศาสตร์อ่ะมันยังคะแนนมันยังแบบน้อยอยู่มันก็เลยอยากติวเพราะว่าเพื่อนมันอ่ะพวกเพื่อนมันก็ติวกับครูคนนี้ มันก็เลยบอกว่าถ้าได้ติวอ่ะน่าจะคะแนนดีขึ้นก็เลยอยากติวอีแม่จ้าเขาก็ไปต่อคิวต่อคิวเข้าคอร์สกับครูโดยที่ไม่รู้ว่าครูคนให้ลูกอยากเรียนด้วยเนี่ยเป็นคนที่ตัวเองอ่ะวิ่งไล่ตามเอาโทรศัพท์เมื่อวานอะไรเงี้ยแต่ลูกอ่ะมันก็ได้ติดห้องเหมือนเป็นห้องเรียนพิเศษเตรียมแพทย์อะไรเงี้ย มันสอบได้ใช่ไหมแต่ว่ามันห้องนั้นมันเรียนแค่เจ็ดคนแล้วมันมีลูกคนรวยอ่ะที่มันสอบไม่ได้แต่ว่าแม่มันพยายามยัดอะแบบว่าให้ปลดลูกนางเอกออกแล้วก็ให้เอาไอ้คนเนี้ยเข้ามาแทนพระเอกมันก็มันเป็นคนที่รักความถูกต้องอะ
อ่ะฮะ
มันก็เลยไปขอสอนติวให้ฟรีแลกกับข้าวกล่องมันบอกว่าเนี่ยไม่ได้รับเงินเลยนะจะไปสอนให้หลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะไปสอนให้ที่บ้านติวตัวต่อตัว แลกกับครูต้องทำข้าวกล่องให้เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันกินข้าวได้แค่ร้านนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยติวไปเรื่อยๆเออเขาก็ปิ๊งกันอะไรอย่างงี้พระเอกจากชีวิตไม่มีใครก็กลายเป็นเออไปอยู่บ้านพอไปอยู่บ้านนางเอกก็รู้สึกว่ามีสีสันเออชีวิตนี้มีสีสันขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็ตกหลุมรักกันแต่ว่าพระเอกมันก็อะไรมันก็มีข่าวเฉาเพราะว่าพวกแม่แม่มันก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมออกมาจากบ้านนี้เอ๊ะมีอะไรเนี่ยแล้วไปไปตกหลุมรักผู้หญิงที่แต่งงานแล้วได้ไงแต่งงานแล้วแล้วก็มีลูกเป็นลูกศิษย์ของตัวเองอ่ะนะอะไรเงี้ย แล้วพระเอกมันก็พยายามตัดใจเพราะว่าอุ้ยรู้ตัวว่าชอบนางเอกแล้วแต่มันชอบไม่ได้นะว่านางเอกอะมันแต่งงานมีลูกแล้วเนี่ยเขาก็พยายามตัดใจแล้วมันก็เป็นข่าวเช้าจนแบบพระเอกมันจะโดนไล่ออกอ่ะเขาปลดพระเอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจากสถาบันแล้วมันก็เป็นข่าวดังมากแล้วก็มีคนไปไลฟ์สดแบบไปถามนะพระเอกอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วลูกนางเอกอ่ะมันก็เลยวิ่งไปแล้วก็บอกว่าไม่ใช่แม่หนูอ่ะจริงไม่ใช่แม่หนูแม่หนูอ่ะเป็นน้าไม่ใช่ข่าวเฉาค่ะมันคือโรแมนติก แล้วทุกคนก็คือเปลี่ยนเลยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแต่เรื่องมันมันมีหลายปมอะแต่ตอนนี้มันก็เฉลยเฉลยมาแล้วแหละผู้ช่วยพระเอกอะน่าจะเป็นฆาตกร
มีฆาตกรด้วย
เป็นฆาตกรลูกเหล็ก
ฮะ
ฆาตกรลูกเหล็กได้ยินเป็นแล้ว
ไม่ใช่ฆาตกรโรคจิตใช่ไหม
ลูกเหล็ก ใช่เขาเรียกกันอย่างนี้แหละก็มันอะใช้ลูกเหล็กอะยิงยิงคนอื่นลูกเหล็กแบบลูกเหล็กอะ
อ่ะฮะอ่ะฮะโอเคโอเค
ลูกเหล็กที่เหมือนปืนก๊อปปืนปืนก๊อบแก๊ป <laughs> ที่มันจะเป็นลูกสีสีใช่ไหมแต่เนี้ยมันเป็นลูกเหล็กไงเข้าใจไหมแล้วมันก็มีคนตายไงมันก็เลยกลายเป็นฆาตกรลูกเหล็กเหมือนแบบพอตอนแรกอะก็ไม่สงสัยมันเลยนะแต่ว่าเวลาพระเอกมันมีปัญหากับใครหรือว่าบ่นใครอะคนนั้นก็จะโดนลูกเหล็กจัดการอย่างร้านนางเอกอะก็เคยโดนลูกเหล็กอะยิงใส่กระจกแบบกระจกแตกทั้งบ้านเลยตอนแรกคิดว่าเป็นอีกคนนึงเป็นพี่ชายของเพื่อนนางเพื่อนลูกนางเอกที่มันแบบเหมือนมันสอบเข้ามหาลัยเออได้แต่ว่าแม่มันไม่พอใจแม่นี่ไม่ดีมากเลยแม่อะแม่เพื่อนนางแม่เพื่อนลูกนางเอกไม่ดีไม่ชอบเลยมันแบบว่ามีลูกชายสองคน <laughs> ตัวละครมันเยอะ และและทีเนี้ยลูกชายคนโตอ่ะเขาก็ฉลาดนะเขาก็เก่งนะเขาสอบติดมหาลัยแต่แม่ไม่มักแม่ไล่ไปสอบใหม่จ้าแล้วก็พอเข้าไม่ได้ก็ให้สอบใหม่สอบใหม่สอบใหม่อยู่นั่นอ่ะจนแบบมันเป็นมันเป็นคนเก็บตัวไปเลยอ่ะเหมือนแม่กดดันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแม่บังคับจนขังตัวเองอยู่แต่ในห้องไม่พูดไม่จาไม่เข้าสังคมเวลาไปไหนมาไหนก็จะใส่ฮู้ดแล้วก็โดนก้มหน้าก้มตาแบบ <laughs> เหมือนโรคจิตอยู่นะ ก็เลยเข้าใจว่าหรือคนนี้เพราะว่ามันอะชอบมันชอบไปตรงที่ที่มันเกิดเรื่องแล้วชาวบ้านเขาจะชาวบ้านเขาจะบอกว่าแจ้งตำรวจว่าแบบเนี่ยมีคนมาให้ข้าวแมวนะ แล้วสักพักก็จะได้ยินเสียงลูกเหล็กอะยิงกำแพงบางทีก็มีแมวตายนะและไอเนี่ยมันเป็นบ้าอะไรมันไปเก็บลูกเหล็กเขามา ตอนแรกอะก็คิดว่ามันเลยเครียดจากแม่เลยปะเนี่ยแล้วทีนี้ก็คิดว่าคนนี้มาตลอดจนตอนที่สิบสองอ่ะมันเริ่มเฉลยแล้วว่าไม่ใช่คนนี้เป็นเป็นอีผู้ช่วยพระเอกอีผู้ช่วยพระเอกอ่ะมันต้องเป็นพี่ชายหรือน้องชายของนักเรียนที่เคยเรียนกับพระเอกเนี่ยแล้วมันฆ่าตัวตายเขารักสนุกไหม
สนุกสนุกครับ
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าเขาไปรีวิวซีรีส์นะ
อือฮึ
สามชั่วโมง <laughs> เล่าอะไรก็ไม่รู้เล่าไปเรื่อยไม่ได้สาระ งงมาก